สวัสดีค่ะ ดาวศิริพรแก้วดวงงามนะคะ นักกีฬาวินด์เซิร์ฟทีมชาติไทยค่ะ ที่นี่ชื่อร้านอาหารครัวเซิร์ฟค่ะ เจ้าของร้านเป็นเลขาของสมาคมนะคะ แล้วก็ให้นักกีฬาเก็บตัวอยู่ที่นี่ เพราะว่าใกล้สถานที่ฝึกซ้อมค่ะ ติดทะเลค่ะ ก็ปกตินะคะ ชีวิตประจำวันทุกวันนี้ก็คือส่วนมากจะเป็นซ้อมนะคะ ช่วงเช้าก็จะเข้าเวทวิ่งบ้างพายเรือบ้างค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นฝึกซ้อมในทะเลค่ะ ถ้าช่วงวันหยุดนะคะ ก็จะมีไปคาเฟ่แต่แล้วช่วงนี้ก็คือจะไม่ค่อยได้ไปไหนอะค่ะ จะพักผ่อนค่ะ แล้วก็ relax อยู่ที่ห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่นกีตาร์ร้องเพลงบ้าง เดินไปนู่นไปนี่แถวนี้ค่ะ ไม่ค่อยได้ไปไหนค่ะ หนึ่งสองสาม ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด วันอังคารกับวันพฤหัสก็จะเป็นเล่นเวทค่ะ เป็น bodyweight ค่ะ บนเขา ก็มีเล่นเป็นนาทีค่ะ ก็คือเซตหนึ่งครึ่งชั่วโมง แล้วก็อีกเซตหนึ่งยี่สิบนาที แล้วก็จันทร์พุธศุกร์เช้าก็จะมีเป็นพายเรือค่ะ พายเรือสับ ก็คือตอนเด็กๆเราเป็นคนชอบเล่นน้ำทะเลค่ะ อยากมาเล่นน้ำทะเลอะไรเงี้ย แล้วพอช่วงมัธยมอะค่ะ ก็มีคุณครูที่เข้ามาใหม่เขาเป็นนักกีฬาทีมชาติเก่าอะค่ะ เขารับสมัครนักกีฬาวินเซิร์ฟอะไรเงี้ยค่ะ เห็นเขาบอกว่าเล่นที่ทะเลก็ไปเลยค่ะ ไม่รู้ด้วยว่าตอนนั้นว่าวินเซิร์ฟเป็นยังไง แต่รู้ว่าเล่นที่ทะเลก็ไปก่อน <laughs> ตอนแรกเราก็มีเพื่อนนะคะ แบบพอมีเพื่อนพาเล่นมันก็รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็พอมีการแข่งขันสนามแรกเนี่ยระยะเวลาการฝึกซ้อมมันนานขึ้นใช่ไหมคะ ได้ไปแข่งสนามใหญ่ขึ้น ซีเกม เอเชียนเกม ชิงแชมป์โลกอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราแบบมีเป้าหมาย ที่ใหญ่ขึ้นกว่านั้นก็คือแบบอยากไปโอลิมปิกอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบตั้งใจฝึกซ้อมไปแข่งก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะ มันเป็นที่เราฝึกมาด้วยค่ะ ฝึกซ้อมอยู่ตลอดอะค่ะ แบบว่าตั้งแต่อายุ สิบสาม จนตอนเนี้ยค่ะ ไม่เคยหยุดนานเกิน สาม เดือนเลย ก็ตอนติดทีมชาติครั้งแรกนะคะ ก็คือ เป็นเยาวชนชิงแชมป์เอเชียค่ะ Asian Youth Games ค่ะ อันนั้นคือสนามแรกเลยก็คัดตัวกับเพื่อนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็แบบว่าติดทีมชาติไปครั้งแรก แล้วก็หลังจากนั้นภายในปีเดียวกันมันก็จะมียูทโอลิมปิกที่ได้เหรียญทองอะค่ะ ตอนนั้นก็คือคัดตัวที่บ้านเราแล้วก็แบบว่าได้อันดับหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ไปแข่งค่ะ เราก็คือไปแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรเลย แต่แค่เราเราซ้อมไปอย่างดีอะค่ะ เหมือนเราแบบไม่ได้หวังอะไรมาก แต่เราหวังแค่ว่าเราทำให้เต็มที่อะไรค่ะ มันก็เลยออกมาดีค่ะ อยู่ดีก็ชนะเฉยก็ยังงงอยู่เหมือนกันค่ะ อันนี้โอลิมปิกครั้งที่สองก็ไปคัดเป็นชิงแชมป์โลกค่ะ แล้วก็เขาเอาสิบประเทศ เราก็ติดหนึ่งในสิบประเทศค่ะ ก็เลยได้ไปโอลิมปิกครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ ปีนี้เราก็ ตั้งความหวังจริงๆแล้วหวังแค่ติด top สิบ ในรอบรอบสุดท้าย แค่นี้ก็ถือว่ามาไกลเกินคาดแล้วค่ะ ที่เหลือหลังจากนั้นก็ ก็แล้วแต่ว่าวันนั้นมันจะแบบเป็นยังไงอะค่ะ จริงๆก็อยากอยากติดอันดับหนึ่งในสามอยู่แล้วค่ะ ก็คือช่วงนี้ก็ซ้อมไปอย่างเต็มที่ค่ะ ดาวก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองทำกิจกรรมใหม่ๆ หาอะไรทำเวลาว่าง เพื่อที่จะค้นหาตัวเองนะคะ อย่างดาวเองก็เหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านี้ที่จะมาเป็นนักกีฬาก็คือ ดาวไม่รู้เลยว่าตอนนี้เราจะมาเป็นนักกีฬาอยู่นะจุดจุดนี้ เพราะว่าดาวก่อนหน้านี้คือเล่นกีฬาไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบว่าเราได้มาลองทำอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ ลองมาเล่น วินเซิร์ฟ ลองมาว่ายน้ำ ลองมาพายเรือ แล้วเราก็จะค้นพบว่าสิ่งไหนที่ทำแล้วมันเหมาะกับตัวเราแล้วทำได้ดีค่ะ เราก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ หากิจกรรมทำยามว่างนะคะ เผื่ออนาคตไม่แน่คุณอาจจะได้เป็นนักกีฬาแบบดาวก็ได้ค่ะ คิดถึงกีฬาคิดถึงกกทค่ะ